สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชมพระปิดตาเก่าๆนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อกระแสตกทองแดงนะครับ ด้านหลังหยัดก็คล้ายๆสาย หลวงพ่อเกิดเหมือนกันนะครับ แต่กระแสครับเป็นคล้ายๆกับพระภาคใต้นะครับ เป็นปิดตา ครับดูจากเนื้อหาแล้วคิดว่าเป็นพระสายใต้ครับ เนื้อจัดจ้านมากนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบสำนักจริงๆต้องยอมรับครับบางอย่างเราก็ ไม่รู้นะครับ เพื่อนๆท่านใดรู้ก็แนะนำกันมาได้นะครับ การหล่อแบบโบราณเลยครับ ครับก็จัดจ้านนะครับด้วยเนื้อหาสาระนะครับแล้วก็ ดูเข้มขลังมากครับ